เคยทานกันไหมครับ แกงวายคั่ว เป็นเมนูท้องถิ่นของ Ko.phangan และ Ko.samui เป็นเมนูที่ทำไม่ยาก แต่มากินที่ Ko.phangan จะอร่อยหวา วายหรือหมึกสายนะ จะหนวดยาวหัวเล็ก จะอยู่ตามแนวหินแนวปะการังแค่ฝั่ง และวายคั่วเนี่ยที่ Ko.งันมีหลายสูตร บางบ้านก็จะใส่พวกโลมุงมัง หรือใบชะมวงให้มีรสชาติเปรี้ยวๆ นิดๆ แต่วันนี้เราจะไม่ใส่นะ วันนี้จะใช้เป็นวายสด พอดีมีคนเอามาให้โลนึง ถ้าไม่มีวายสดก็เป็นวายแห้งก็ได้ ส่วนมากจะเป็นวายแห้ง แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ก่อน ให้พอได้พองๆ วัตถุดิบก็มีไม่เยอะเลยครับ มีแค่หอมแดง ตะไคร้ น้ำเท พอเตรียมเสร็จแล้วก็มาตั้งท่ากันได้เลยครับ อันดับแรกเราต้องเอาวายที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เนี่ยมารวนในกระทะก่อน น้ำในตัววายก็จะออกมา ทีนี้สีมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วงๆ พอน้ำเริ่มออกมาเราก็เอาตะไคร้กับหอมแดงลงไปรวนกับวายได้เลย พอน้ำเริ่มงวดเราก็ใส่หัวเทลงไปได้เลยนะ แล้วก็ใส่เคยลงไปนิดนึง ปลายช้อน ทีนี้ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ นะ จะสังเกตว่าน้ำมันก็จะสีเข้มขึ้นมา พอน้ำเริ่มเดือดแรงๆ ก็ชิมสักนิดนึงนะ เดี๋ยวแอบใส่น้ำตาลไปนิดนึง จะได้กลมๆ ขึ้น เสร็จเรียบร้อยกับเมนูวายคั่ว เป็นเมนูหาทานยากนะ ต้องมากินที่ Ko.งันหรือ Ko.มุยเท่านั้น